เขาคือตำนานคัวฟู่ ยักษ์ผู้ไล่ตามดวงอาทิตย์ ผู้ถือกำเนิดขึ้นจากใจกลางแห่งความพินาศ เขาปลดปล่อยพลังที่แท้จริง ด้วยเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนแก่นของปฐพี กำแพงน้ำแข็งที่เคยขวางกั้น เป็นได้เพียงเศษธุลีใต้หมัดอัคคีของเขา เขาคือพายุ คือหายนะที่เคลื่อนที่ด้วยสัญชาตญาณดิบอันแรงกล้า เส้นทางของเขามุ่งสู่สวรรคสถานด้วยเจตนาที่ไม่อาจมีสิ่งใดหยุดยั้ง และเมื่อเขามาถึงความสงบสุขของทวยเทพก็ได้สิ้นสุดลง เขาคือสงคราม คือความโกลาหล คือจุดจบของผู้ที่คิดจะต่อต้าน เขาเดินผ่านความตายและความพินาศ ก้าวข้ามทุกอุปสรรคที่ขวางหน้า จนกระทั่งการเดินทางนี้ได้นำเขามาพบเป้าหมายที่แท้จริงที่รออยู่ปลายทาง มันไม่ใช่การไขว่คว้าเพื่อครอบครอง แต่คือการค้นพบพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือพลังแห่งการมอบชีวิตและการสร้างรุ่งอรุณดวงใหม่ ณใจกลางภูเขาไฟที่หลับใหล พลังที่ถูกผนึกไว้ได้เริ่มต้นตื่นขึ้น และด้วยเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนปฐพี คัวฟู่ก็ได้ปรากฏกายขึ้น ในแววตาสะท้อนเพียงเป้าหมายเดียวคือป่าหยกเรืองแสง ก้าวแรกของคัวฟู่คือจุดเริ่มต้นแห่งเส้นทางที่ปูด้วยความพินาศ ทุกย่างก้าวสร้างคลื่นกระแทก ทลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าให้เป็นผงธุลี และแล้วเขาก็มาถึงเบื้องหน้าสรวงสวรรค์ที่รอวันถูกทำลาย เขาไม่ลังเล เขาคือหายนะที่พุ่งลงมาจากฟากฟ้า ต้นหยกศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นอาวุธในมือ การทำลายล้างโดยคัวฟู่ได้เริ่มต้นขึ้น เขาไม่ได้แค่ทำลายเท่านั้น แต่ยังเสพพลังจากซากปรักหักพังนั้น ด้วยการกระทืบเท้าเพียงครั้งเดียว คัวฟู่ก็ล้างบางทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่หยุดพัก การไล่ล่าที่แท้จริงได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เบื้องหน้าคือกำแพงน้ำแข็งนิรันดร์ที่กั้นระหว่างคัวฟู่กับดวงตะวัน หมัดอัคคีปะทะความเย็นเยือก เปิดทางด้วยพลังที่เหนือกว่า แม้แต่ใจกลางพายุน้ำแข็งก็มิอาจหยุดยั้งการรุกคืบของคัวฟู่ได้ เขาทะยานออกจากกรงน้ำแข็ง พุ่งทะยานสู่แสงสุดท้ายของวัน การลงจอดของเขาสั่นสะเทือนสมรภูมิน้ำแข็ง พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป แต่พื้นพิภพเบื้องล่างกลับแยกตัวออก กลายเป็นเหวลึก โดยไม่ลังเล คัวฟู่ทะยานข้าม พุ่งตรงไปยังอีกฝั่งด้วยพละกำลัง ด้วยเสียงคำรามแห่งชัยชนะ คัวฟู่ก็สะเทือนปฐพีน้ำแข็ง หลังพายุสงบ ดวงตาของเขาก็จับจ้องไปยังเป้าหมายต่อไป นครลอยฟ้าแห่งทวยเทพ ปรากฏขึ้นเพื่อเป็นอุปสรรคสุดท้ายของคัวฟู่ คำเตือนจากสวงสวรรค์ถูกส่งลงมาในรูปแบบของกรงหอกแห่งแสง แต่สำหรับคัวฟู่มันเป็นเพียงกรงที่รอวันถูกทำลาย เขาไม่ได้แค่แหกคุกเท่านั้น แต่ยังใช้ซากของมันเป็นเส้นทางสู่สวงสวรรค์ การมาเยือนได้ทำลายความสมบูรณ์แบบของเมืองลงในพริบตา ผู้พิทักษ์แห่งนครลอยฟ้าได้ตื่นขึ้น ก่อร่างจากซากปรักหักพัง การปะทะกันของพลังที่เท่าเทียมหนึ่งคือพลังดิบของคัวฟู่ เขาใช้พละกำลังที่เหนือกว่า เปลี่ยนศัตรูให้เป็นอาวุธเสียเอง คัวฟู่พุ่งทะลวงแนวป้องกัน เปิดเส้นทางที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ และใช้ศัตรูของเขาเอง สร้างความโกลาหลไปทั่วทั้งสนามรบ แต่แล้วผู้พิทักษ์ตนสุดท้ายก็ได้ปรากฏกายขึ้น การเผชิญหน้าระหว่างราชากับราชันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วปะทะกันครั้งแรก นี่คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดที่คัวฟู่เคยเจอ เขาใช้ทั้งพละกำลังและสภาพแวดล้อมเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่ศัตรูของเขากลับฟื้นคืนชีพ และแข็งแกร่งกว่าเดิม คัวฟู่จึงเปลี่ยนกลยุทธ์ ดูดกลืนพลังของศัตรูเพื่อใช้มันสู้กลับ และด้วยพลังที่เหนือกว่า เขาก็สร้างรอยร้าวที่ไม่อาจเยียวยาได้ การระเบิดครั้งสุดท้ายคือคลื่นพลังงานที่ชำระล้างทุกสิ่ง คัวฟู่ยกแขนขึ้นมาตั้งรับการระเบิดนั้นอย่างเต็มที่ ท่ามกลางความว่างเปล่า เหลือเพียงผู้ชนะที่เต็มไปด้วยบาดแผล รุ่งอรุณของวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น สาดส่องเส้นทางสุดท้ายให้แก่เขา คัวฟู่ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งแสงอย่างมุ่งมั่น คัวฟู่เดินมาถึงจุดสิ้นสุด และก้าวเข้าสู่ประตูแห่งแสงสุดท้าย ณ ที่นั้นเขาได้เผชิญหน้ากับอัตตาของตัวเองในอดีต เขาไม่ต่อสู้ เขาไม่หลบหนี เขาเพียงยืนนิ่งและยอมรับมัน และเมื่อคัวฟู่ก้าวข้ามอดีตของตัวเองได้ มันก็ได้สลายไปตลอดกาล เบื้องหน้าของเขาคือใจกลางแห่งการสร้างสรรค์ คือเป้าหมายที่แท้จริง พลังที่เขาแสวงหามาตลอด มันคือพลังที่หลับไหลของคัวฟู่เอง ร่างของคัวฟู่ลอยขึ้น สู่ใจกลางแห่งกาลเวลา ที่ที่เขาจะได้เห็นทุกสิ่ง ณ ที่นั้นเขาก็ได้เห็นชะตากรรมของโลกที่กำลังจะดับสูญ เขาไม่ลังเล เขาเคลื่อนที่เข้าหาโลกใบนั้นด้วยเจตนาที่แน่วแน่ เขาไม่ได้ทำลาย แต่คัวฟู่โอบกอดโลกใบนั้นด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี เขาถ่ายทอดพลังทั้งหมดจนหยดสุดท้าย จนแสงสีทองสว่างจ้ากลืนกินทุกสิ่ง และเมื่อแสงนั้นจางลง โลกที่เคยแห้งแล้งก็กลับมาเรืองรองด้วยแสงแห่งชีวิตอีกครั้ง